สวัสดีครับ นานาทุกท่านก็ mini unbox and review รอบนี้ครับ ก็น่าจะได้เห็นไปแล้วอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ว่าเดี๋ยวมี unbox and mini review รอกให้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับ มีอยู่ สอง ตัว ก็ช่วงนี้ก็จะปั๊มคลิปไว้แล้วก็ทยอยทยอยอัพให้นานาไว้ดูช่วงผมเดินทางกลับบ้านที่ญี่ปุ่นนะครับ กับ Quantum Accurist ครับ รอกตัวเนี้ยนานาที่ตกปลามานานๆหน่อยอ่ะน่าจะต้องเคยเห็นผ่านตาบ้างกับ Quantum Smoke อ่า Quantum Smoke พี ดี หรือ ดี พี นี่นะครับ ที่เป็นเวอร์ชั่นที่เป็นโปรของทีมอเมริกาที่เขาใช้รอกควอนตัมแข่งตก bass tournament ซึ่งตัวนี้ผมไปเจอในงาน ที เอฟ อี มา มีหมุนซ้ายพอดี สเปคเป็นไง ไปครับ ไปดูสเปคกันคร่าวๆ ก็ตัว body เนี่ยเป็นอลูมิเนียม ลูกปืน เจ็ด ตลับ ระบบเบรกก็จะเขาจะเป็นระบบเบรกแบบ อ่า เนี่ยครับ เอ ซี เอส ก็คือเป็นเม็ดลากับระบบหน่วงแม่เหล็ก ส่วน deck เขาอะเป็นเซรามิกผมผ่ามาดูแล้ว แล้วก็ส่วนสเปคอื่นๆเนี่ยข้างกล่องจะไม่มีอะไรมากมายเลยครับ แต่เดี๋ยวผมขึ้นให้ที่มุมซ้ายนะ ว่าเบรกเขากี่กิโล ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะ เจ็ด กิโลนะครับ ส่วนจุสายเนี่ย สิบสอง ปอนด์ได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หลา ตัวนี้ผมซื้อใส่สายใส่เอาไปลอง test เอาไปลองตกมาเรียบร้อยแล้ว ในกล่องไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่นี้ครับ ไดอะแกรม แล้วก็ใบคู่มือ warranty ของควอนตัมไทย ตัวนี้ได้มือหนึ่งมานะครับ ได้มาเผื่อมีนะนะถาม ได้มา สองพัน ถ้วนๆ ซึ่งถ้าหาใน Shopee น่าจะอยู่ประมาณ สามพัน กว่าๆ เกือบๆ สี่พัน นะครับ หล่อบอกเลยอ่ะ ผมได้รอกมาประกบคู่กับคันอาบูหรือว่ากับคัน สิบสาม Fishing แล้ว เข้ากันเข้ากัน หน่วงด้านข้างเขาจะเป็น สิบ ระดับนะครับ แต่คลิกเนี่ยทั้งหมดจะ ยี่สิบเจ็ด คลิก ผมลองนับละ เดี๋ยวให้ดูหน่วงข้างในกัน เอาออกก็กดตัวนี้ครับ แล้วก็บิดลง เนี่ยครับ หน่วงก็เป็น สอง ระดับ อยากชั่งน้ำหนัก spool ให้อะนะ แต่ผมใส่สายไปแล้วอะใส่ไปเต็มเหนียวเลยอะแต่ก็เอาถือว่าชั่งให้ดูหักลบสายออกไปสักประมาณเกือบเกือบสามสิบกรัมได้ครับ เปลี่ยน unit ก่อน โอเคกำแล้ว เซตศูนย์ spool แบบมีสายนะ ยี่สิบเจ็ด กรัมอะ ถ้าเอาสายออกก็น่าจะเหลือประมาณ ยี่สิบ หรือ สิบเจ็ด สิบแปด กรัม ซึ่งก็ spool ก็โอเคเลยนะครับ หน่วงเป็น สองระบบ เขาเป็นรอกดีรอกหนึ่งเลยนะครับ ที่อยู่ไม่รอดในตลาดไทย โดนกาลเวลาลบเลือนหายไปจากตลาดนะ บางท่านอาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำ รอกยี่ห้ออะไรครับนะ ควอนตัม เขาเคยเป็นรอกดีรอกหนึ่งเลยครับ แม่เหล็กนะสังเกตไหมมีจุดแดง จุดแดงคือเป็นด้านที่เป็นบวกกับเป็นลบครับ ซึ่งเขาปรับจูนแม่เหล็กมาเรียบร้อยแล้ว วางบวกลบสลับกัน เป็นรอบเจ็ดที่ลื่น ลื่นมากๆอ่ะ ลื่นกับ smooth มือมากครับ แบบ เดินผ่านปุ๊บเห็นเข้าไปถามเลย เท่าไหร่ครับนะ สองพัน ก็เลยเดี๋ยวผมวนกลับมาอีกทีครับ ขอไปเดินดูส่วนอื่นของงานก่อน คลิกเสียง สตาร์แดกมี ปรับหน่วงไม่มีคลิกเสียงนะครับ ตรงนี้คืออะไรครับนะ ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเขาใส่มาทำไม พอเวลาเราปรับเป็น flip เนี่ย นะท่านไหนรู้ก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมทีครับ เวลาเรากด free spool เนี่ย มันจะเด้งได้อะ ไม่รู้ว่าเอาไว้เหวี่ยงเหยื่อแล้วปล่อยเลยเหรอ ประมาณว่า cast เร็วอะไรแบบนี้เหรอ แต่เวลาเบี่ยงไงเราก็ต้องยกนิ้วโป้งออกอยู่ดีอะซึ่งมันจะเด้ง หรือว่าเอาไว้เวลาเอาปลาขึ้น ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ไม่รู้จริงๆครับ ไม่มีข้อมูลเลยจริงๆว่าไอ้ก้านโยกที่ขึ้นว่า flip เนี่ยเอาไว้ทำอะไร แต่ถ้าเราไม่โยกเนี่ย ก็ปกติครับ ที่สำคัญคือ ตัวกด free spool เขานิ่มมากอะ ลื่น นุ่ม แล้วก็สวย พี ที นี่จะย่อมาจาก Performance Tune นะครับ ก็คือมีการจูนเรียบร้อยมาจากโรงงานแต่งของ Quantum ซึ่งงานเก็บสีเก็บอะไรเขาดีมากๆอ่ะ อันนี้เป็นรอยตอนผมปล่อยรอก ปล่อยคันลงพื้นเลยตอนปลดปลา ผมเป็นอย่างนี้เองนะครับ ซึ่งเช็คจุดอื่นอ่ะ ถ้าอาบูได้ คิว ซี งานขนาดนี้นี่อ้อแน่นอนครับ Made in China เดี๋ยวประกบกับคันคันหนึ่งให้ดูครับ เป็นไง อื้อหือ แม่ เข้ากันจนไม่รู้จะบอกว่าอะไรดีอ่ะ สุด เดินผ่านปุ๊บ เอ้ย อื้อหือ Accurist ขาวดำ ซึ่งจะเป็นอีกตัวหนึ่งอ่ะ จะเป็นสีแดง แล้วก็ Quantum Smoke ก็จะเป็นโทนขาวดำมั้งครับ แต่ Smoke นี่น่าจะหาซื้อลำบากละ หรือเป็นสีเทาล้วนผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่า รอกเขาหาดูในท้องตลาดยากแล้วจริงครับ Quantum ดูความหล่อเหลาเข้ากันซะก่อน นะ ส่วนตัวนี้ก็ test แล้วครับ กำลังเบรก หนักวัวตายควายล้มมาก แต่เดี๋ยวผมขึ้นสเปคให้อย่างที่บอกครับ ขึ้นที่มุมขวา ส่วนคลิป test ก็เดี๋ยวอัพลงให้อีกทีนึงครับ เอาไป test มาแล้ว คือ อย่างที่บอกครับ เบรกเขาหนักวัวตายควายล้มจริงๆ ไม่แน่ใจว่ามันตรงตามสเปคหรือเปล่านะ ผมว่าอาจจะหนักกว่าสเปคที่ลงไว้นะ ทั้งๆที่ผ้าเบรกเขาก็ไม่ใช่ผ้าเบรกแบบ เอช ที ร้อย อ่ะ แต่เป็นผ้าเบรกเหมือนประเก็นเซรามิกอะครับ ไม่ใช่พลาสติกด้วย แต่มันมันเหมือนกึ่งเซรามิกมากกว่า ซึ่งแบบ อืม เนี่ยครับ นี่ยังไม่สุดเลยนะ หมุนไม่ออกแล้วครับ สายระเบิดไปอยู่หลายรอบมาก เพราะผมอัดเบรกแน่นไป จนต้องแบบเอาแค่พอดีพอดีอ่ะ เนี่ยแหละครับ Unbox and Mini Review คุยกันสั้นๆ ส่วนเรื่องผล test อย่างที่บอกครับ เดี๋ยวผมทยอยทยอยอัพคลิปให้ช่วงผมเดินทางนาๆจะได้มีอะไรเข้ามาดูเข้ามาเม้นเข้ามาคุยกันเหมือนเดิมครับ จะได้ไม่เหงา เพราะว่า เดี๋ยวเดินทางยาวเลยครับ เพราะว่ากลับอีกทีนึงก็น่าจะแบบเกือบเกือบสิ้นเดือนมกรา ส่วนคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวผมอัพคลิป test ให้ คลิปหน้าจะ mini unbox and mini review อะไรก็เดี๋ยวรอดูกันครับ ทยอยอัพให้แน่นอน แต่ก็บอกไว้เลยครับว่าเป็นรอกอาบูเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้ปล่อยไดว่าออกหมดคลังแล้ว ตัวนี้ก็เดี๋ยวอาจจะปล่อยออกนะ ท่านไหนสนใจก็ คอมเมนต์ไว้ข้างใต้ครับ เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ ของดีครับ เอาไปใช้ได้ ตกดี แต่ถ้าไม่มีคนสนใจผมก็ผมก็ไม่ขายนะ แต่ถ้ามีนะท่านไหนสนใจผมก็แบ่งให้ เพราะว่าไม่งั้นของเยอะครับ ต้องระบายระบายออกบ้าง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ